ต้มปลาใส่ใบบักขามอ่อนใส่ต้มปลาใส่ใบบักขามมันหอมนี่พี่น้องมันแซ่บแท้ๆเด้พี่น้องต้มปลาใส่ใบบักขามเนี่ยลองเฮ็ดเบิ่งเด้อตักแจ่วใส่ก่อนตักแจ่วใส่เอาจิ๊ดจ๊าดบ่มิวจิ๊ดจ๊าดจิ๊ดจ๊าดเด้อร้อนๆอืมสุดยอดมาพี่น้องบัดนี้กินกัน
แดด
เลขบ่ถูกเลขบ่ถูกบ่ได้กินลาบกินต้มปลานี่ล่ะ <laughs> อันนี้ถุงเท่าไหร่จ้ะ
ไอ้ละก็ได้
อ่าเอาอันเขาให้มาสามแปดอันอันเมมเอาไว้ตาปั่นกลางเดือน <laughs> บ่ซื้อซ้ำ
ใช่แล้ว
มานี่กันไว้ซื้อพศเจ้าของหนึ่งห้าก็บ่ซื้อซ้ำ <laughs> บ่ซื้อตัวเถอะอัน <laughs> มาซื้ออันนี้ถุงเท่าไหร่เนี่ย
ดวงดวงดวง
ร้อยหนึ่งเตี่ยเบิ่งสิพาเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวอันสิถ่าย YouTube
สามสิบบาทโลดขายเตี้ยวน้ำตาขาประจำ
อ่ะ อันนี้ปลาอีหยังนั่นเนี่ย
ป้าหมอจ้ะป้าหมอป้าเข็งนั่นแหละ
เดี๋ยวซื้ออันซื้อปลาน้ำมันแม่ค้าอยู่ตลาดโนนม่วงเด้อพี่น้องเนี่ยเราขายบ่แพงปลาร้อยหนึ่งเตี่ยได้หลาย
โลสองขีดด้วยนี่เราก็ผลได้จ้าโลสองขีด
โลสองขีด เออนั่นล่ะเอานั่นล่ะอันอันอันหมูนี่โลเท่าใดหมูเผาเนี่ย
โลแปดสิบห้าครับ
โลแปดสิบห้าตัวนึงนี่เท่าใดประมาณถ้าจะซื้อไปเผา
ไซส์นี้ไซส์นี้ประมาณโลสามโลสามก็ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาท
รุ่นนี้ก็สิประมาณแปดขีดเก้าขีดก็เจ็ดสิบแปดสิบบาท
อืม อืม ปลาดุกโลเท่าใด
แล้วก็แปด
แปดห้า
จ้านี่ไง
ยังยังดอกมันเสียวปลาไปต้มอันนี้เพิ่นสับให้พร้อมเด้อพี่น้องเพิ่นสับเพิ่นไอ้นั่นให้พร้อมเพิ่นคั่วให้พร้อม
ถ่ายรูปให้มึงความตัวนี้มันดีแท้ถ่ายรูปลงไปมึงความ
<laughs> ใส่รูปให้ส่งให้เบิ่งพร้อมเออ
ยันบ่เสีย
อันว่าเสียอันนี้หม้องตลาดโอ๊ย <laughs> ตลาดอันอันขายปลาสดอยู่อั่นโนนม่วงเฮาอยู่ใกล้ๆมหาลัยเนาะใกล้ๆมหาลัยอันอยู่อั่นเลิกงานแล้วก็เลยเลยมาซื้อบ่ถูกเลขสิกินต้มปลานี่ล่ะ <laughs> อันปลานึ่งก็มีเด้อของคุณยายเราปลานึ่งแล้วเอียบไว้ซื้อเลขบ่ได้กินเดี๋ยวเดี๋ยวหนูถ่ายรูปจะเข้าก่อนบักกูดเท่าใดเนี่ยบักกูดน่ะ
สิบบาทจ้าจานละสิบ
อ๋อบักกูดอยู่บ้านก็มีอยู่อืมอันนี้อันนี้ก็ปลาสดแล้วอันนี้ปลาสำหรับอันไปเฮ็ดอัน
เป็นฝรั่งสิ
ไปอันอันนี้ปลาคั่วไว้แต่ไปเอียบบ่เอาไปนั่นมันบ่ปะยาย
จ้าไปมา
ไปหมักไปเอียบเนาะ
จ้า
โลเท่าใดมื้อนี้
หกสิบจ้ะ
โลหกสิบมื้อนี้เราไอ้แพให้แล้วบ่ทันได้หมักติ
พอก็ตั้งแต่มาแค่
บ่ทันได้หมักกันโลหกสิบคือกัน
จ้า
โอ้ยสะดวกสบายพี่น้องเดี๋ยวนี้บ่ต้องได้ไปแพไปเอียบเองยายเราขายอยู่นี่ประจำ
จ้า
ตลาดโนนม่วงเฮาหลังค่ายเดี๋ยวไปซื้อผักไปต้มปลาก่อนพี่น้องมาหาซื้อผักนะปลาดุกเราก็ขายพร้อมขายพร้อมคั่วให้พร้อมเฮ็ดให้พร้อม
ยังแต่ว่าได้ไปแกง
<laughs> มีแต่ไปปรุงใส่ปากเท่านั้นเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวซื้อผักซื้อนั่นกัน สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน บ่ถึกเลขก็ไปกินต้มปลาล่ะพี่น้อง ต้มปลาใส่ใบบักขามอ่อนพี่น้องต้มปลาใส่ใบบักขามขามอ่อน รอติดตามใน YouTube นะคะติดตามใน YouTube คนแก้วสมๆแจ่วบักพริกผงซื้อมาใหม่พี่น้องคนแก้วสมๆสดน้ำโกรกๆไว้ใส่ละ โอเค เนี่ยพี่น้อง สีบ่สีสีบ่สดใสตำสีบ่สีสันตำพริกใส่ก่อน อ่า พริกใส่ โอเค จีดจัดตักเนื้อปลาเบิ่งดูเอาตักน้ำใส่ครก ตักน้ำใส่ครกมันจะได้ล้างครกไปด้วยโอเค อืม คนๆจักหน่อยเอาเทใส่ไปนี่ โอเค ชิมคนๆสักหน่อยยังไม่ต้องชิมเพราะว่าต้องใส่อันนี้ก่อน โอเคเนื้อปลาสุกหรือยังเดี๋ยวดูก่อน เนื้อปลาสุกแล้วอ่า อย่าคนบ่อยไปเนี่ยพอ โอเคเนื้อปลาสุก เอาผักหอมเอาเอาใบมะขามใส่ ใส่ใบมะขามมาเนี่ย ใส่ใบมะขามจะได้รู้รสชาติว่ามันเปรี้ยวมันเค็มมัน อร่อยขนาดไหนแล้วค่อยเอาหอมตามทีหลังใบมะขามกับใบมะกรูดใส่ เอาหัวหอมใส่น้ำเนี่ยเดี๋ยวมันสิสุกซ่าโอเค อ่า ใส่ดูบัดนี้ แม่จัดการดู มันก็สิพะลุงพลังทุลักทุเลจักหน่อยพี่น้องสอนการเฮ็ดกับข้าวลูกนำ อ่า เพิ่นบ่ได้เฮ็ดกับข้าวจักเที่ยมีแต่แม่เฮ็ดให้กินเดี๋ยวนี้ก็พากันสิบห้ายี่สิบแล้วอายุก็ได้ก็เดี๋ยวก็สิ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำบ่เป็นห่าเที่ยมีผู้บ่าวผู้แพ้ว <laughs> ห่าเที่ยมีผู้บ่าวผู้แพ้ว พุ่นน่ะใบบักขามอ่อนน่ะ ขามอ่อนก็เปื่อยแล้วให้มัน จี๊ดจ๊าดพี่น้องจี๊ดจ๊าด ชิมมันก่อนพี่น้องชิมมันก่อน เอาเกลือใส่อีก ใส่เกลืออีกมันจาง โอเคพี่น้องโอเค ใส่ผงนัวใส่ปรุงเครื่องแล้วใบบักขามกับ ไอ้นั่นแล้วเปื่อยแล้วชิมมันก่อน อืมอ่ะใส่หอม ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องใส่หอมมาเนี่ย อ่ะจัดไป ปิดไฟปิดไฟ ถ้าใส่หอมแล้วปิดไฟเลย คนแก้วพี่น้องคนแก้วบัดนี้เอาช้อนมาสิ ใส่มะนาว พี่น้องปลาอยู่ข้างล่างพี่น้องบ่เห็นตัวปลา เดี๋ยวเอาถ้วยมาตักอย่าไปคนมันบ่อยอย่าไปคนมันบ่อยหิวแล้วใช่ไหมหิวแล้วใช่ไหม ตักข้าวเลยเดี๋ยวแม่ตักให้โอเค
ขอซิมหน่อย
มาพี่น้องบัดนี้
ขอซิมหน่อย
แจว
วิเนื้อปลาขาวมาก
ต้มปลา ข้าวเจ้า อันนั่งกินเลย มาพี่น้องวันนี้มากินข้าวน้ำกันแซ่บๆกับสาวขอนแก่น ใส่เสื้อโดยไม่ได้นัดหมาย
เจ้าพละ
เสื้อพละ อ่ามามากินข้าวกันเลยไปตักมาอีกถ้วยไปไปตักมาอีกถ้วย อร่อยเรือ เปิดไฟอีกสักหลอดก็ได้
แม่ซื้อปลากี่ตัว
ซื้อปลาร้อยหนึ่งแล้วก็พวกเครื่องเครื่องปรุงเครื่องอะไรแล้วก็ซื้อไข่มาด้วย อืม เป็นไง
ลองชิม
มันมันจางไหมถ้ามันจางก็น้ำปลาใส่ <laughs> อากินเด็กๆกิน
มันแบบว่าเนื้อปลามันขาวมากมากเลยแล้วมันก็อร่อย
เนื้อปลามันสด ไม่เผ็ดหรอ เนื้อปลามันสด
พอดี
มันน้ำราดมันเลยเหรอ
เดี๋ยวล่ะ
แม่ไลฟ์สดเสร็จก่อนอย่าเพิ่งออกมาว่าซั่นว่า <laughs> เด็กน้อยพากันย่านกล้องมีแต่ไอ้ตัวน้อยนี่แหละเพิ่นเริ่มมันนั่นแล้วไปตักข้าวมาอีกไป ตักข้าวตักไอ้ต้มปลามาอีก
ด้วยจากต้มปลามาอีกถ้วย
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆในการติดตามสอนลูกเฮ็ดต้มปลาอ่าแล้วก็ร่วมกันกินข้าว
ตักต้มปลามาอีกถ้วย
อัน วันเกิดย้อนหลังวันที่สิบสี่ตุลาเนาะเพิ่นบ่ได้เลี้ยงเพิ่นก็เลยซื้อปลามาให้แม่ต้ม โอเคขอบคุณค่ะมากินนำกันพี่น้องแซ่บๆนำกัน ปิดฝาไว้ก่อนมันเนี่ยเดี๋ยวค่อยมากินต่อ